ทำไมเราต้องสลับยางยางล้อหน้ากับยางล้อหลังสึกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวนี้เราไปดูกันครับ ก็สำหรับล้อนี้นะครับ เรา เคยอยู่ล้อหน้ามาก่อนเนาะพอดีเราทำการสลับแล้วเดี๋ยวเรามาวัด ดอกยางกันนะครับปึ้ง ดอกยางสำหรับล้อหน้านะครับ อยู่ที่ นี่นะครับ ประมาณ 4มิลลิเมตรนะครับผมต่อไปเราไปดูดอกหลังกันโอเคยางอันนี้นะครับเคยอยู่ชุดคู่หลังนะครับผมเดี๋ยวเรามาวัดดอกยางกันเนาะ โอเคจะเห็นได้ว่านี่อยู่ที่ 6มิลลิเมตรนะครับต่างกันถึง 2มิลลิเมตรเลยนะเป็นเพราะอะไรนะครับผมเป็นเพราะว่ายางคู่หน้าเนี่ยเขาจะต้องทนรับแรงเนาะทั้งในเรื่องของแรงที่เราเวลาเราเลี้ยวโค้งใช่ไหมเวลาเรายูเทิร์นต่างๆนานานะครับ เป็นเหตุผลให้ทำไมล้อหน้าถึงสึกเร็วกว่าล้อหลังเนาะเพราะฉะนั้นเพื่อให้ดอกกินเรียบเสมอกันและเราสามารถใช้ยางได้อย่างยาวนานขึ้นเนี่ยเราแนะนำให้คุณสลับยางทุกๆ 10,000 กิโลเมตรหรือ 6 เดือนนะครับก็สำหรับท่านใดที่เปลี่ยนยางกับร้านเราไปนะครับ4เส้นนะครับก็สลับยางฟรีได้ที่ร้านเราเลยครับสนใจก็ติดต่อเราได้ทางหน้าเพจเลยครับ